ตั้งแต่ผมเนี่ยได้ลงสนามมากัดกับสล็อตเนี่ยมันก็มีหลายครั้งหลายคราวหลายตอนมากๆเลยที่ในคอมเมนต์เนี่ยมันจะมีบรรดาสล็อตเนี่ยมาคอมเมนต์ว่าศาสนาอิสลามเนี่ยมีคำสอนให้ จะใช้คำอะไรไม่ให้โดนแบนดี ใช้คำว่าโชเดะแล้วกันนะถือว่าละไว้ในฐานที่เข้าใจศาสนาอิสลามเนี่ยมีสอนให้โชเดะแพะโชเดะนางแพะโชเดะนางแกะอะไรประมาณเนี้ยไอเราก็งงแล้วก็สงสัยมากเลยว่าไอคำสอนนั้นมันมาจากไหนวะถ้าในอัลกุรอ่านตั้งแต่อ่านมาก็ไม่เคยเห็นนะหรือว่าจะเป็นหะดีษในหะดีษเนี่ยมันมีเยอะด้วยทั้งหะดีษจริงหะดีษปลอมหะดีษหลอกหะดีษสายรายงานมั่นคงหะดีษอ่อนสายรายงานมีหลายหะดีษมากๆไอเราก็ไม่มั่นใจทุกครั้งทุกคราวก็พยายามถามตลอดนะว่าเอาตัวบทมาจากไหนขอหลักฐานหน่อยแต่ก็ไม่เคยได้เลยจนวันนี้ผมได้ตัวบทมาแล้วครับผมแต่ว่าคำสอนนั้นน่ะจะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับโดยคอมเมนต์ที่ขึ้นอยู่นี้นะครับผมเป็นคอมเมนต์ของสล็อตโดยเขาเนี่ยได้อ้างว่าภาพคำพูดคนอียิปต์จุดจุดจุดมีสอนโชเดะแพะด้วยมีคลิปพร้อมและเขาเนี่ยก็ได้ทำการแนบตัวบทมาและเขาก็ทำการคอมเมนต์อีกว่าดูคลิปแล้วอย่ามารายงาน Facebook ผมว่าเอาภาพอนาจารมาลงนะแล้วทีนี้เนี่ยเราไปดูตัวบทกันว่าไอ้ตัวบทที่เขาเอามาลงเนี่ยมีเนื้อหาข้อความว่าอย่างไรเพศสัมพันธ์ในอิสลามแล้วเขาเนี่ยก็ได้ทำการแนบภาษาอาหรับมาเนี่ยทั้งหมด2บรรทัดด้วยกันแล้วเขาก็ได้ทำการแนบคำแปลมาว่าผู้ส่งสารวงเล็บมูฮัมหมัดได้กล่าวเอาไว้แก่หนุ่มผู้ยังครองโสดว่าชายใดที่ปลดปล่อยราคะตัณหาที่มีแก่นางแพะหรือนางแกะเพราะกำหนัดไม่มีคู่ครองย่อมไม่ถือว่าผิดประเวณีใดๆชายนั้นยังถือว่าบริสุทธิ์อยู่แต่นางแพะนางแกะนั้นถือเป็นมลทินต้องฆ่าทิ้งตามคำสอนของพระผู้เป็นเจ้าอันนี้เนี่ยก่อนอื่นจะต้องขอชมเลยนะครับผมว่ามีความรอบคอบอย่างมากคือคนพวกเนี่ยเขาก็คงจะรู้แหละว่าอิสลามเนี่ยเวลาที่แบบว่าจะเชื่ออะไรเนี่ยเขาจะต้องดูตัวบทนั่นก็คือจะต้องมีภาษาอาหรับแล้วก็จะต้องมีคำแปลแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็ได้ทำการระบุชื่อสายรายงานนั่นก็คือบุคอรีและมุสลิมอันนี้เป็นสายรายงานที่ซอฮีอะไรเนี่ยถือว่ามีความน่าเชื่อถืออย่างมากแต่พอได้ดูตัวบทแล้วเนี่ยมันตะขิดตะขวนใจอยู่ตั้งแต่ตำแหน่งแรกเลยตำแหน่งแรกก็คือไอตัวที่มันมีคำแปลที่แปลว่ามูฮัมหมัดเนี่ยแต่ในภาษาอาหรับที่เขาเอามาแปะไว้เนี่ยกลับไม่มีคำว่ามูฮัมหมัดเลยแล้วพอได้ทำการอ่านปุ๊บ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 ไอ้ทำไมมันคุ้นๆหูจังวะคืออย่างที่ทุกคนรู้นะครับผมอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปว่าเรื่องศาสนาเนี่ยผมเนี่ยค่อนข้างที่จะสนิมขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านั้นผมไปสำเร็จเทเมากับดุนยามาเยอะเรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ยตอนนั้นเนี่ยสนิมขึ้นเกิดกังมากเลยแต่มันก็ยังพอมีเขามีโค้งๆว่าเหมือนกูเคยฟังผ่านๆหูมันเหมือนแบบจิ๊ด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 ลึกอยู่ในหัวสมอง ก็เลยได้ทำการเอาไปถามกับคนที่เขามีความรู้ทางด้านอัลกุรอ่านหรือว่าจดจำอัลกุรอ่านส่งไปปุ๊บเขาอ่านแชทปุ๊บไม่ถึง10นาทีเขาก็ได้ทำการชี้แจงให้แบบว่ากระจ่างแจ้มเลยไอเราก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันคุ้นๆหูวะโดยก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนนะครับดูตรงภาษาอาหรับภาษาอาหรับที่เขาเอามาเนี่ยเขาเอามาจากซูเราะห์อันฮิจอายะที่20แล้วก็อายะที่19ฟังไม่ผิดครับผมอายะที่20แล้วก็อายะที่ เพราะว่าเขาเนี่ยได้มีการสับขาหลอกนะเอาอายะที่ 20 เนี่ยไว้ด้านบน แล้วก็เอาอายะที่ 19 เนี่ยมาไว้ด้านล่าง โดยจากภาพที่ผมขึ้นให้ดูนะครับผมทุกคนจะเห็นว่าภาษาอาหรับที่เป็นตัวสีน้ำเงินที่ผมได้ไปหามาเนี่ยกับภาษาอาหรับที่เป็นตัวสีดำที่เขาเอามาแปะเนี่ยเป็นคำเดียวกันเลย 100% ตรงเป๊ะเหมือนแบบก๊อปปี้แล้วก็เอามาวางเลยอะ่ะโดยด้านบนนะครับผมมีคำอ่านว่า
وجعلنا لكم فيها معايش ومن لستم له برازقين.
และในส่วนของอายะที่ 19 นะครับผมก็อย่างที่เห็นนะครับมันตรงกันมากเลยตรงกันแบบเป๊ะ 100% เลยเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับตรงเป๊ะ 100% ก็แสดงว่าไอภาษาอาหรับที่เขาเนี่ยทำการตัดแล้วก็แปะมาเนี่ยเป็นความบิดเบือน 100% ก็คือเป็นการที่เอาตัวบทในคัมภีร์อัลกุรอ่านเนี่ยมาทำการแปะแล้วก็ทำการพิมพ์ข้อความขึ้นเองอ่ะในส่วนของข้อความหรือว่าความหมายที่แปลเป็นภาษาไทยนะครับผมโดยอายะที่ 19 เนี่ยมีความหมายว่าและแผ่นดินนั้นเราได้แผ่มันออกไปและเราได้ทำให้มีเทือกเขาที่ยึดอย่างมั่นคงและเราได้ให้ทุกสิ่งงอกเงยอย่างสมดุลและในอายะที่ 20 นะครับผมมีความหมายที่แท้จริงว่าและในแผ่นดินนั้นเราได้ทำให้มีเครื่องยังชีพแก่พวกเจ้าและแก่ผู้ที่พวกเจ้ามิได้เป็นผู้ให้ริสกีแก่เขาเรียกได้ว่าความหมายมันคนละเรื่องกันเลยทีเดียวครับผมก็สรุปง่ายๆเลยก็คือไอ้สิ่งที่เขาเนี่ยทำการมาลงเนี่ยเอาตัวบทมาทำการแปะแล้วก็พิมพ์ข้อความเนี่ยเป็นการสร้างหลักฐานปลอมสร้างหลักฐานเท็จมันเป็นวิธีที่จนตรอกมากๆขอบอกตรงๆเฮ้ยแต่ก็ถือว่าเขาฉลาดพอสมควรนะแสดงว่าเขาเนี่ยรู้จักอิสลามไม่น้อยเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยอิสลามหรือว่ามุสลิมเราเนี่ยเวลาที่แบบว่าอะไรเนี่ยเราจะถามหาตัวบทว่าเอาตัวบทมาจากไหนมีหลักฐานหรือเปล่าอันนี้เนี่ยนอกจากแบบเขาจะเอาหลักฐานมาแล้วเอาตัวบทมาแล้วเอาคำแปลมาแล้วเขายังมีการใส่แบบสายรายงานเป็นแบบบุคอรีและมุสลิมด้วยนะเป็นสายรายงานที่ซอเฮียด้วยถือว่ามีความเก่งแล้วก็ฉลาดอย่างมากเลยและด้านล่างก็ได้มีการแปะที่มาด้วยนะเพจอิสลามทางแห่งความสุขซึ่งผมก็ได้ลองไปค้นดูแล้วปรากฏว่าใน Facebook เนี่ยไม่มีชื่อเพจนี้อยู่โอเคในความเลวทรามบรรลัยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะวิพากษ์วิจารณ์เขาได้เนาะเพราะว่าเราก็รู้อยู่ว่าเขาเป็นสล็อตอันนี้มันก็คงจะเป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้วแต่สิ่งที่ทำให้ตะลึงก็คือเขาไปจ้างใครตัดต่อมาวะฝีมือต่ำตมมากเลยถ้าเป็นผมเนี่ยผมไล่ออกเลยเนี่ยและในส่วนของคลิปด้านล่างนะครับผมเขาก็ได้ทำการเอาคลิปที่คนเนี่ยโชเดะกับแพะเนี่ยมาลงซึ่งในจุดนี้ในส่วนนี้ถามว่าผมตกใจหรือเปล่ากูไม่ตกใจนะไอการที่คนเนี่ยไปโชเดะกับสัตว์เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบจะเรียกว่ามันปกติมันก็ไม่ใช่นะแต่คือมันเป็นอะไรที่เราเห็นกันทั่วไปอ่ะไม่ใช่ทั่วไปดิกูจะใช้คำว่าอะไรดีวะเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเคยมีคือมันมีกลุ่มคนที่แบบว่าชื่นชอบการโชเดะกับสัตว์จริงๆอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีอย่างข่าวล่าสุดที่ได้ออกมาเนี่ยว่ามีคนเนี่ยไปโชเดะกับวัวหรือว่ากับควายอะไรสักอย่างหรือคนที่ไม่ใช่คนธรรมดาที่เป็นนักบวชก็มีข่าวออกมาว่านักบวชคนนั้นเนี่ยไปโชเดะกับหมาซึ่งสิ่งนี้แน่นอนสำหรับผมเนี่ยไอคนที่ไปโชเดะกับวัวหรือกับควายหรือว่านักบวชที่ไปโชเดะกับหมาเนี่ยผมก็แยกออกนะว่านั่นน่ะมันเป็นการกระทำของบุคคลมันไม่ใช่คำสอนแต่สิ่งที่มัน น่าคิดก็คือทำไมคนพวกนี้เขาปักใจเชื่อว่ามันเป็นคำสอนของศาสนาอิสลาม หรือว่าแท้จริงแล้วรอยหยักของคนเรามันไม่เท่ากัน น่าคิดนะอ่ะก่อนจากกันนะครับผมก็อยากจะขอยืนยันนะศาสนาอิสลามไม่มีคำสอนให้ทำการโชเดะกับสัตว์ อย่าว่าแต่กับสัตว์เลยครับผมขนาดมนุษย์กับมนุษย์ด้วยกันเนี่ยจะโชเดะกันได้เนี่ยยังต้องรออัลลอฮ์อนุมัติ หรือว่าหลังแต่งงานไปแล้ว ฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้แน่นอน 100 ล้านล้านเปอร์เซ็นต์เลยว่าศาสนาอิสลามเนี่ยจะมีคำสอนให้โชเดะกับสัตว์ ก็สำหรับสล็อตท่านใดที่ได้ดูอยู่นะครับผมถ้าจะปิดบังความฉลาดน้อยของตัวเองเนี่ยก็เลิกเอารูปภาพนี้หรือว่าเลิกเอาตัวบทนี้เนี่ยไปคอมเมนต์ในเพจศาสนาอิสลามได้แล้วนะครับผมเพราะว่าก็อย่างที่ดูไปมันคือการปั้นการแต่งการตัดการต่อ แต่ถ้าคุณรู้แล้วไม่สนไม่แคร์แล้วจะทำต่อไป มันก็ไม่เป็นอะไรหรอกครับผมไม่ว่าอะไรอย่างน้อยผมก็ได้รู้ว่าคุณเนี่ย เซลล์น้อยจริงๆ ว่าวันนี้เนี่ยชาวพุทธหรือว่าชาวต่างศาสนาเนี่ยไปเจอโพสต์หรือว่าข้อความที่มีคนแชร์ออกมา ว่าศาสนาอิสลามเนี่ยสั่งสอนให้ฆ่าชีวิตของผู้ปฏิเสธศรัทธา หรือผู้ที่เป็นกาเฟรขอให้รู้ไว้นะครับผมว่าในอัลกุรอ่านไม่ได้หมายถึงคุณ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับผมแล้วก็สวัสดีพี่